นี่แหละครับคือวิธีรวบน้ำให้ไวข้าวต้นจะแก่งกาบหนาและโคนสะอาด ออกรวงสมบูรณ์ นะครับปุ๋ยรอบแรก หว่าน15วันไม่เกิน20วันรอบ2 45วันหว่านเลยแล้วก็เสริมด้วยทางใบเห็นไหมครับ จังหวะรอบแรกยังไม่ทันกินหมดรอบ2เราเติมอีกแล้วเขาก็จะกินเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ภูมิคุ้มกันเขาจะสูงไม่ว่าจะเป็นร้อนจัดหนาวจัดเขาก็ยังพยุงตัวอยู่ได้ยังให้ดอกออกผลออกรวงอย่างงดงาม นะครับรวงสุกหมดแล้วนัดรถเกี่ยวแล้ววันศุกร์นี้แต่ ใบธงยังเขียวปัดอยู่เลยครับ เห็นไหมครับเม็ดใสเป็นกระจกเลย5451นี่เอง พระเอกของเรา เดี๋ยวเรามาติดตามอีกทีหนึ่งวันศุกร์นี้ว่าจะได้เท่าไหร่แต่ลักษณะนี้เป็นเกียนแน่นอน นี่คลอง17ตำบลดอนฉิมพี อยู่แปลงนาผู้ใหญ่แกะวันนี้ครับพื้นที่ตรงนี้20ไร่ รอบที่แล้วข้าวดีดบานตะเกียงหรือบานตะไทย หลังจากเกี่ยวครั้งที่แล้วนะครับก็อัดน้ำประมาณ 3-4 วันแล้วก็ย่ำฟางแล้วก็ฉีดด้วยสารย่อยสลายฉีดได้7 ถึง 10 วันนะครับก็ทำการปั่นหลังจากนั้นรออีกประมาณ4 หรือ 5 วันก็สามารถชักร่องลูบเทือกทำได้แล้วปัจจุบันนะครับข้าวดีดลดลงไปประมาณ 70% แล้วตอนนี้ข้าวออกรวงแล้ว วิธีรวบน้ำครับ หลังจากหว่านข้าวได้วันหรือ2วันคุมเลน7วันหรือ8วันก็ได้ครับ ก็ฉีดคุ้มค่า อายุประมาณ12หรือ13วันอัดน้ำให้ท่วมยอดเลยครับแทบท่วมยอดเลย นะครับเขาเรียกว่าวิธีรวบน้ำให้ไวแล้วก็ทำการหว่านแร่บวกกับปุ๋ยเคมี เพื่อให้ข้าวหนีวัชพืชต่างๆนะครับก็คือหว่านปุ๋ยให้เร็วขึ้นเพื่อเร่งการแตกกอเร่งโครงสร้างของระบบลำต้น หลังจากนั้นอีกรอบหนึ่งหว่าน45วัน แล้วก็ฉีดด้วยฮอร์โมน ทางใบปัจจุบันดูครับนัดรถวันศุกร์นี้แล้วข้าวเนี่ยรวงสุกหมดแล้วเม็ดใสหมดแล้ว นะครับน้ำหนักดีก้มเป็นเคียวเลย แต่ดูใบธงครับใบธงยังเขียวตั้งสะอาดไม่มีรอยเลย ใบธงใบสุดท้ายเปรียบเสมือนเขาเรียกว่าโรงครัว นะครับที่เขาสามารถปรุงอาหารได้เมล็ดก็จะสมบูรณ์และใสเต่งแบบนี้ เห็นไหมครับ เหลืองเป็นทองเลยเหลืองอาดลาดเนี่ยเขาเรียกเหลืองอาดลาดรวงเป็นลูกคลื่นเลย และที่สำคัญ ดูนาข้างๆครับ ใช้ทั่วไปตามท้องตลาด ล้มอาดลาดหมดแล้ว แต่ทำไมของผู้ใหญ่แกะไม่ล้ม ข้าวพันธุ์เดียวกันหว่านวันเดียวกัน วันนี้ตัวแร่ทำให้ต้นเนี่ยแข็งแล้วก็ใบสาก ต้นแข็งเขาเรียกต้นแข็งข้าวแกร่งนั่นเอง นี่ครับดูสังเกตดูได้เลยข้าวแกร่งๆจะเป็นแบบนี้ ต้นไม่สูงมาก แต่ต้นใหญ่กาบหนา แล้วเวลาออกรวงเห็นไหมครับเหลืองเป็นทองอลามหมดเลย หากคลิปนี้ฟังดูแล้วดีมีประโยชน์ก็ฝากกดใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามและที่สำคัญคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์ สำหรับมื้อนี้ก่อนจะไปลาก็ต้องลาไปก่อนโอเคเราพบกันที่รวงงามๆแบบนี้ครับ